วันนี้เราจะมาทำการหมักผมด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ ก็คือได้ฤกษ์สระผมพอดีเนาะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกัน นี่ก็คือว่านหางจระเข้ที่หลินเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ก็แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่วันก่อน ก็คือเอามามาร์กหน้าวันนี้ก็จะเอามาหมักผม เราจะสวยทั้งตัวด้วยว่านหางจระเข้สำหรับทริคเล็กๆนะคะ เพื่อป้องกันความขี้เกียจ หลินก็เลยขุดมาทำสต็อกไว้แบบอันใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้หลายวันเลย เดี๋ยวหลินขออนุญาตพูดถึงในส่วนของการตัดเอาส่วนของเจลมาใช้นิดนึงนะคะ ก็คือหลินจะใช้วิธีการปอกเปลือก แล้วก็ใช้มีดตัดเอาเฉพาะส่วนของเจลสีขาวๆของว่านหางมาใช้เท่านั้นนะคะ ขณะที่เราไปตัดต้นว่านหางจระเข้เราจะเห็นยางสีเหลืองๆ ซึ่งในส่วนยางสีเหลืองๆนั้นนะคะ จะทำให้ผิวของเรานั้นระคายเคือง คือหลินนะใช้กับหน้าด้วย แล้วก็จะเอามาหมักผมด้วย หลินจะต้องล้างในส่วนของยางเนี้ยให้สะอาด คือเราตัดในส่วนของเจลออกมา หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำล้างให้สะอาด แล้วเราถึงจะเอามาใช้กับตัวของเราได้นะคะ อันนี้คือทริคเล็กๆที่หลินขอแนะนำนะ สำหรับใครที่เพิ่งจะใช้ว่านหางจระเข้ควรทำแบบนี้นะคะควรล้างยางออกให้สะอาด เราถึงนำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นกับผมหรือกับผิวหน้าของเรา ลักษณะของเจลว่านหางจระเข้ที่หลินเตรียมไว้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ก็คือจะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้ หลินจะนำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วถึงจะเอามาหมักไว้ที่เส้นผม สำหรับใครที่ไม่มีที่ปั่น หลินแนะนำว่าให้เราปอกเปลือกในส่วนของด้านบนออกแบบนี้ค่ะ หลังจากเราปอกเปลือกออกนำว่านหางไปล้างยาง แล้วก็ใช้ช้อนขูดขูดขูดค่ะ ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นว่านหางจระเข้กันเลยค่ะ หลินจะใช้ที่ปั่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ปั่นเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ได้ออกมาเป็นลักษณะฟองๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อเจลหมักผมของเราพร้อมแล้วนะคะ หลินขอตัวไปล้างทำความสะอาดผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักผมกัน หลังจากที่หลินไปล้างทำความสะอาดผมเรียบร้อยนะคะ ที่จะลงว่านหางจระเข้ไปกับเส้นผมนะคะ เราก็จะเช็ดให้ผมเรามีความหมาดๆ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมไหล่ไว้นิดนึงเนาะหลินจะใช้มือนะคะ ป้ายแล้วก็ทาลงเส้นผมเลยนะ เพื่อความง่ายนะคะ ก็คือสามารถทาลงไปบริเวณหนังศีรษะได้เลยลักษณะคือเป็นฟองๆแบบนี้เหมือนเหมือนแชมพูเลยอะเออชอบทาชอบทำอะไรที่มันเยอะๆ ทาลงไปให้ฉ่ำๆเลยนะคะ นวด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 บริเวณหนังศีรษะค่ะ เมื่อทาจนทั่วแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลินก็จะติดกิ๊บแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ สามสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปสระผมออกค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือไปสระผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลินขอตัวไปเป่าผมให้แห้ง เดี๋ยวเราจะได้มาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันค่ะ การหมักผมด้วยว่านหางจระเข้นั้น ผมจะออกมาเป็นสภาพไหนยังไง และนี่นะคะก็คือผมที่หลินไปสระเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นสภาพตามนี้ สภาพนี้คือไม่ได้ใช้ครีมนวดทรีทเมนต์อะไรใดๆเลยนะ เพราะว่าหลินต้องการพิสูจน์ว่าใช้ว่านหางจระเข้แล้วผมจะออกมาเป็นยังไงก็คือสระด้วยแชมพูเท่านั้นนะคะ หลินใช้แชมพูเด็กในการสระผม หลังจากนั้นก็เป่าผมให้แห้งด้วยพัดลมความรู้สึกที่ได้รับนะคะ ก็คือรู้สึกว่าผมนุ่มมาก นุ่มเหมือนใช้ทรีทเมนต์เหมือนใช้ครีมนวดเลยขอสารภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นครั้งแรกที่หลินใช้ว่านหางจระเข้เพียวๆในการหมักผม เพราะปกติหลินจะใช้ผสมกับน้ำมันมะพร้าวผสมกับไข่แดงอะไรอย่างนี้ ซึ่งถามว่า โอเคไหมปลื้มไหมก็คือปลื้มสุดเลย อันนี้แค่ว่านหางจระเข้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องไปผสมกับอะไรให้ยุ่งยากเลย ผมสวยฟรีๆด้วยว่านหางจระเข้ที่ไปตัดมาจากหน้าบ้าน เอ้ยปลื้มจังเลยอ่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะสุดท้ายนี้หลินจะเล่าถึงประโยชน์ดีๆที่ว่านหางจระเข้มีให้กับเส้นผมนะคะ เขาจะช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมของเราแข็งแรง ช่วยลดปัญหาของรังแคนะคะ ป้องกันการเกิดรังแคทำให้ผมของเรานุ่มสลวยและเงางามค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาผมร่วงปัญหาของรังแคนะผมไม่มีน้ำหนักผมแห้งเสียแตกปลายเนี่ยคือสามารถหมักผมด้วยว่านหางจระเข้เป็นประจำได้เลย เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกประหยัดสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมีผมสวยให้ทำวิธีนี้อย่างต่อเนื่องทำทุกครั้งที่เราสระเลยก็ได้ค่ะแต่หลินก็จะมีข้อแนะนำอีกหนึ่งข้อนะคะว่าเราควรสระผมอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเท่านั้น ห้ามสระบ่อยกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหากับหนังศีรษะสำหรับวันนี้นะคะ หลินคงต้องจบการรีวิวการหมักผมด้วยว่านหางจระเข้ไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ฝากกด subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยค่ะ มีอะไรดีๆชะนีจะเอามาแชร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย